ไม่ได้ครับผมเราต้องรื้อทั้งหมดนะครับ <laughs> มันสึกนะครับเห็นไหมมันสึกอย่างสึกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนนะครับผมจะมองกล้องข้างไหนนี่อ๋อเห็นละข้างนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการเปลี่ยนเขาควายนะครับผมเขาควายของรอกหยดน้ำนะครับชิมาโน่คาซิตัสนะครับตัวนี้นะครับผมคาซิตัสรอบ7นะครับผมจะมาทำการเปลี่ยนให้ ลูกค้าดูเลยนะครับว่า เขาควายที่ผมพูดถึงที่ผมโพสต์ลงใน Facebook Fanpage ของผมนะครับว่ามันจะใส่ได้จริงหรือเปล่าหรือว่าซื้อไปแล้วมันจะเปล่าประโยชน์นะครับผมจะใส่ให้ดูเลยนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับผมเขาเรียกว่างานเทียบนะครับ เขาเรียกว่างานเทียบนะครับเป็นของชิมาโน่นะครับ วัสดุที่เขานำมาใช้ตัวนี้นะเป็นวัสดุนะครับผมข้างในเป็นทองเหลืองนะครับ เคลือบด้วยสแตนเลสสตีลอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะมา เปิดให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เป็นเทียบตรงรุ่นของชิมาโน่นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำการใส่ให้ดูเลยนะ คลิปนี้ผมน่าจะโพสต์ลงทั้ง Facebook ทั้งYouTube ของผมนะครับ ยังไงก็ลองติดตามชมนะครับเหมือนมันจะเหมือนที่ผมว่าไหมว่ามันเหมือนกันนะครับผมงานเทียบที่เหมือนนะครับผม ต่างกันแค่ถ้าของชิมาโน่นะครับ ข้างหลัง ตัวนี้มันจะมีรูนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับมันเป็นเพียงแค่รูนะครับผม ไว้ใช้นะครับเวลาเราแกะ เขาควายออกไม่ได้เผื่อเขาควายมันติดนะครับมันจะมีเกลียวน็อตนะครับ ไว้หมุนน็อตเข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะครับแต่ว่า สำหรับที่ผมเจอมานะครับไม่ค่อยมีปัญหานั้นนะครับผม นะผมจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับเพื่อเป็นการตอกย้ำให้ลูกค้าได้เข้าใจนะครับว่ามันใส่ได้จริงนะครับแล้วก็ใช้มีประสิทธิภาพมากเลยนะครับผมอะไรตัวนี้นะครับมีทุกรุ่นนะครับที่คุณตามหานะครับยกเว้นน่าจะเป็นฟิตเทคนะครับผมฟิตเทคนะครับมันจะเป็นเขาควายอีกแบบหนึ่งนะครับผมกำลังสั่งนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยัง หาซื้อไม่ได้หรือว่านี้ก็สั่งเข้ามาทางเพจร้านผมเลยนะครับผมหรือว่าทางเบอร์โทร 0930799213 นะครับ โทรมาสอบถามก่อนนะครับว่ารอกรุ่นนั้นรุ่นนี้ใส่ได้ไหมเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับผมโอเคพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการใส่จริงๆนะครับผมมันจะใส่ได้จริงมากน้อยขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวมารับชมกันแล้วกันนะครับ ครับสำหรับวิธีเปลี่ยนนะครับผมตัวเขาควายงานเทียบนะครับของธนากรฟิชชิ่งนะครับผมใช้งานได้จริงนะครับสำหรับชิมาโน่นะครับเกือบทุกรุ่นนะครับยกเว้นตั้งแต่ สกอร์เปียน DC สกอร์เปียนขึ้นไปนะครับมันจะเป็นคนละตัวกันนะครับอ่ะ พูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าวิธีการใส่เขาใส่กันยังไงนะครับรอกตัวนี้นะครับผมอ่ะก่อนอื่นเปิดฝาข้างออกมาครับ เปิดฝาข้างนะครับผม มาดูตัวนี้ขั้นตอนต่อมานะครับให้ดึง spool ออกมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมลองแกะดูข้างๆว่าตัวนี้สามารถ แกะแล้วดึง frame ออกมาได้เลยไหมนะครับถ้าดึง frame ออกมาได้เลยเราก็ ไม่ต้องเสียเวลาไปเปิด ตัวข้างในนะครับผม เดี๋ยววางหลังโทรศัพท์ก่อน นะครับผมลอง โยกดู ไม่ได้ครับผมเราต้องรื้อทั้งหมดนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรื้อให้นะครับไม่มีปัญหานะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็วางนะครับผมน็อตนะครับ นี่เราก็รื้อเหมือนรื้อรอกปกตินะครับ คนไหนยังไม่เคยดูคลิปผม ซ่อมรอกหยดน้ำนะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะรื้อให้ดู ขั้นตอนการเปลี่ยนของชิมาโน่นะครับ ตัวนี้เป็นชิมาโน่คาซิตัสนะครับผมขันน็อตออกมานะครับผมแล้วดึงแขนออกมาขั้นตอนนี้ระวังนะครับเผื่อต้นใช่ รอกตัวนี้เป็นรอกปีเก่าหน่อยนะครับ รอกปีเก่าจะมีตัวนี้ครับผมตัวนี้นะครับอย่าให้หายนะครับผมยกออกมาเป็นชุดเลยก็ได้ครับผมไม่ต้องเปิดนะครับ เดี๋ยวหายนะครับแล้วก็มีสปริงตัวหนึ่งนะครับ มีสปริงตัวหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ขันน็อตใหญ่ออก ขันออกเลยนะครับผม ชิมาโน่จะเปลี่ยนยากสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าคาซิตัสตัวนี้ จะเปลี่ยนง่ายกว่าตัวอื่นนะครับผม ก็เหมือนกันนั่นแหละครับผม <laughs> ชิมาโน่ทุกรุ่นน่าจะเหมือนกันหมด <laughs> เปิดแบบนี้หมด โอเคนะครับ นะ พอเปิดแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อมาขันน็อต body เลยครับ ลืมนะครับข้างล่างก่อนนะครับข้างล่างนี่ครับน็อต body วางไปเลยก็ได้นะไม่ต้องกลัวหายนะมันตัวใหญ่ ไม่ต้องกลัวหายครับมันตัวใหญ่อยู่นะครับน็อต body นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่งเข้ามานะครับอยากเปลี่ยนเองนะครับผม สั่งผมได้เลยนะครับผมตัวละ190 บาทนะครับ ใช้ดีครับรับประกันนะครับ ไม่มีปัญหา โอเค โอเคครับ ขั้นตอนนี้นะครับเปิดขึ้นมาเลยนะครับผม เปิดขึ้นมานะครับ โอเค เปิดเข้ามาออกมาแค่นี้ใช่ไหมเราก็แกะเฟรมออกได้แล้วนะครับพอแกะเฟรมออกได้นะครับผม ก็ทุกอย่างให้อยู่ปกตินะครับ <coughs> ส่วนขั้นตอนต่อมานะครับให้ขัน ตัวนี้ออกนะครับผมตัวฝาปิด เขาควายนะครับ เปิดออกมาเพราะต้องการดึงเฟรมออกอย่างเดียวนี่แหละครับผมพอเปิดฝาตัวนี้ออกมานะครับมันจะมาเจอกับ เขาเรียกว่าอะไรนะนี่ ไอ แหวน เจอกับแหวนครับ อย่าหายนะ นี่ครับแหวนครับนี่ระวังหาย ระวังให้ดีเลยครับผมถ้าหายเนี่ยโอ้งานงอกเลยนะครับ ครับผม นี่ครับผม ตัวเขาควายเก่ามันนะครับ ออกยากที่หมายอ้อออกแล้วนะครับนี่ไงครับผม เห็นไหม มันห้วน จนแบบว่าบางทีเจ้าของรอกบอกว่าวิ่งไปแล้วมันติดครับเห็นไหม นี่มันจะสึกแบบนี้นะครับผม ชืบ โอเคนะครับนี่เขาควายแบบเต็มๆนะครับเขาควายแบบเต็มๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวที่มันสึกแล้วนะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู เอ๊ะจับยังไงวะมันค่อยอยู่วะ มือคือดำนะวะจับรอกนะครับผมท่านผู้ชมดำทั้งหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมดูสิเห็นไหม มันสึกนะครับเห็นไหมมันสึกอย่างสึกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับโอเคนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับขั้นตอนการเปลี่ยนก็ไม่ยากครับผม จับชุดนี้ไว้ดีๆนะครับอย่าให้มันหลุด <laughs> แล้วก็เราก็เอาตัวหนอนตัวไอเขาควายตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะหยอดจระบีให้อีกรอบนะครับ หมุนก่อนนะครับเห็นไหม มันเริ่มทำงานแล้วครับท่านผู้ชม พอเข้าไปแบบนี้นะครับผมเดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวผมเอาจระบีมาใส่ ครับผมมาเราก็ทำการใส่จระบีให้ลูกค้านะครับ เอาใช้มือจับนะครับอย่าให้อะไรหล่นออกนะครับขี้เกียจตามหาจะหล่นเข้ายาเข้ายาเฮ้ย พูดติดๆขัดๆนี่ผมใส่เข้าไปนะครับผมใส่เข้าไปเยอะๆหน่อย ก็โปะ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 ใส่ตัวนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับ <laughs> นี่ อันนี้ผมเปลี่ยนฟรีนะ ผมก็คิดแค่190นั่นแหละผมก็ใส่ให้ฟรีแล้วก็จระบีก็ทำให้ฟรีนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับอย่าลืมนะครับนี่ครับแหวนตัวนี้สำคัญมากนะครับนี่ใส่เข้าไป ปึ๊บใส่เข้าไปแล้วก็ฝาจุกปิดเข้าไปเลยนะครับผมไม่ต้องรอนะครับท่านผู้ชม ปิดเสร็จแล้วนะครับใช้ไขควงนะครับขันพอตึงๆพอนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเช็คก่อนว่ามันวิ่งไหม การเช็คนะครับผม หมุนเลยครับผมค่อยๆหมุนนะครับ เห็นไหมนี่การเช็คค่อยๆหมุนนะครับวิ่งซ้ายขวา ซ้ายขวาโอเคนะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะครับให้ปิดลงมาเลยนะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับใช้ฝาปิดนะครับ ฝาปิดเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ผมพิสูจน์ให้แล้วนะครับว่าเขาควายที่ร้านผมที่ว่ามันเป็นงานเทียบใช้ได้จริงไหมก็ เห็นด้วยตาเลยแหละครับผมดูคลิปให้จบนะท่านผู้ชม โอเคครับ พอใส่เข้ามานะครับผม ให้ใช้น็อต body นะครับตัวหนึ่งก่อนนะครับน็อต body ตัวหนึ่งนะครับขันเข้ามาก่อนนะครับใช้ตัวล่างข้างในก็ได้ครับ อ้าวเฮียไปใส่ละบันอ๋อนี่เห็นแล้ว ใช้ตัวเดียวก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันหมดนะครับ เราต้องเช็คให้แน่ใจก่อนว่านั่นไงเห็นไหม ขนาดผมตั้งใจไม่ลืมนะครับมันยังพลาดได้เห็นไหมผมลืมใส่เฟรมหน้านะครับ นี่นะ
โอ้พี่ โอ้ยากเลยวะ
นี่
สั่งให้อ้ายเด้อ
เอี่ยง
นี่เลยจักประมาณจักมื้อ
ครับผมเห็นไหม ขนาดผม ตั้งใจไม่ลืมมันยังลืมเลยท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็ขันน็อตเหมือนเดิมนะครับผมใส่เฟรมหน้าเข้าไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมใส่เฟรมหน้าเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมผมพูดยังไม่ขาดคำเลย กลัวตัวเองจะลืมอะครับ ใส่น็อตเข้าไปหนึ่งตัวก่อนนะครับผมเสร็จแล้วนะครับให้เรามาใส่พวกแหวนพวกอะไรใส่ขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับเช็คความเรียบร้อยนะครับ ใส่แหวนเบี้ยวลงไป2ตัวนะครับผมแล้วก็ใส่ แหวนทองเหลืองนะครับตัวนี้น่าจะเป็นแหวนทองเหลืองใส่เข้ามานะครับผมใส่เข้าไปปุ๊บ แหวนทองเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นน็อตนะครับผม น็อตเบรกนะครับน็อต ใส่ยากไป ตัวนี้ต้องใช้มือนะครับขั้นตอนนี้ต้องใช้มือนะครับอย่าเพิ่งใช้ไขควงในการ จับกับน็อตนะครับมันจะทำให้น็อตรูดนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าน็อตพวกนี้มันทำมาจากวัสดุที่เบานะครับ แต่ว่ามันก็ นะครับผมถามว่าแข็งแรงไหมก็แข็งแรงครับแต่ว่ามันจะรูดได้เหมือนกันนะครับผมเราต้องระวังหน่อยๆนะครับ เสร็จแล้วใส่สปริงตัวนี้เข้ามานะครับแล้วก็ใส่ฝานะครับ ชืบ ขยับขยับหน่อยนะครับผมแล้วก็มันก็จะลงล็อกพอดีนะครับนี่ ลงล็อกพอดีนะครับขั้นตอนต่อมาให้ใส่ขาเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ ใส่ขาเข้ามานะครับ ขาตัวนี้นะครับพอใส่เข้ามาใช้มือกดนะครับผมกดไว้ประมาณนี้นะครับ อย่าปล่อยนะครับผมเดี๋ยวมันเด้งหายหมดนะครับพวกอะไรนะครับผม แล้วเราก็ใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ใส่น็อตนะครับผม ขั้นตอนนี้ให้ใช้มือนะครับ ให้ใช้มือเท่านั้นนะครับห้ามใช้ไข ใช้ประแจนะครับโอ้ผมพูดผิดห้ามใช้ประแจนะครับ ถ้าใช้ประแจมันจะกำหนดแรงที่เราใช้มือหมุนใช้ หมุนกับหัวน็อตพวกนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันรูดนะครับ ใช้มือนะครับสัมผัสดูนะครับ ถ้าใส่เข้ามาแล้วนะครับขั้นตอนนี้นะครับพอขันสุดเกลียวแล้วนะครับผม ให้ใช้ประแจแบบนี้นะครับขันพอตึงๆพอนะครับไม่ต้องเอาแรงนะครับเดี๋ยวเกลียวรูดนะครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาใส่บล็อกล็อกตัวนี้นะครับผม หาองศาที่มันใส่เข้ามาให้พอดีนะครับ โอเคถ้าใส่เข้ามาพอดีแบบนี้นะครับผมเห็นไหม ท่านผู้ชมใส่เข้ามาพอดีนะครับ ให้ใช้น็อตนะครับ น็อตตัวไหนวะเอ้ยไม่ใช่น็อตตัวนี้นี่ขันเข้ามาเลยนะครับขันอัดเข้าไปเลยนะครับขั้นตอนนี้ ขันแน่นเลยนะครับผม ผมจะใช้ไขควงแฉกนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ไขควงแบนนะครับเพื่อความแน่นนะครับผม โอเค พอแน่นเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมให้เราใส่สปูลเข้ามาเลยนะครับ ใส่สปูลนะครับเสร็จแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับ เรายังมีน็อตที่ขันในเฟรมหน้าของรอกตัวนี้นะครับใส่เข้ามาเลยขั้นตอนนี้นะครับ ใส่ปึ๊บเข้าไปโอ้ย ใช้ไขควงแฉกนะครับค่อยๆนะครับผมโอ้ยสั่นจังเลยกู โอ้ยสงสัยไม่ได้ถอนนะ <laughs> โอ้ลืมขั้นตอนนี้ไปนะครับผมแตะจระบีก่อนก็ได้นะครับผมโอ้ลืมนี่ไง แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับโอ้ยง่ายจังเลย นะครับผมแล้วก็ขันเข้าไป นี่ โอเค พอขันเข้ามาเสร็จแล้วนะครับผม ใส่ฝาข้างเข้ามาเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่ ใส่ฝาข้างนะครับปึ๊บประกบเข้ามานะครับ ปึ๊บนี่เสร็จแล้วนะครับ ปิดนะครับตัวนี้ ปั๊บมาโอเค พอเสร็จทุกอย่างนะครับเช็คก่อนนะครับว่ามันวิ่งไหมนะครับซ้ายขวาวิ่งสะดวกไหมนะครับผม เห็นไหมตัวนี้วิ่งนะครับวิ่งวิ่งวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาพอวิ่งเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็มาเก็บนะครับผมน็อต body นะครับ อีก3ตัวนะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับ เก็บน็อต body อีก3ตัวนะครับ เอาตึงๆนะครับไม่ต้องแน่นจนนี้เกินไปนะครับ เรามาเก็บน็อต body นะครับ นี่ โอเคเสร็จแล้วนะครับผม ใส่เข้าไปอันนี้ตัวสุดท้ายนะครับปึ๊บ อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ซ้าย ขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโอเคครับปกตินะครับผม
ขนมปังปั้นเนี่ย
ปกติแล้วนะครับโอเค ครับตรงนี้ โอเคครับที่เหลือตัวนี้นะครับเราก็ส่งคืนลูกค้านะครับผม ส่งคืนลูกค้าไว้ดูนะครับผมยังไงก็นะครับสั่งกันเข้ามานะครับ ครับท่านผู้ชมผมก็ได้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวหมุนดูนะครับผมนี่หมุนดูก็รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้สึกโอเคนะครับผมซ้ายขวาซ้ายขวานี่ครับ เปลี่ยนออกมา นี่ครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับผมแบบนี้นะครับถ้าลูกค้ามาฝากไว้นะครับผมไม่ได้คิดค่าเปลี่ยนนะครับผมหยอดจระบีให้ด้วยนะครับหรือว่าลูกค้าทางไกลนะครับผมอยากได้ก็สั่งกันเข้ามานะครับผมมีให้ทุกรุ่นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของฟิตเทคนะครับฟิตเทค99ฟิตเทคคอบบ้านะครับผมสั่งอะไรอยู่นะครับผมถ้าเป็นตัวหนอนตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมสั่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็เข้ามานะครับผมแต่ว่าสำหรับรอก เกือบจะทุกรุ่นนะครับชิโมโน่ไดว่านะครับมีหมดนะครับผมหรือว่าเป็นรอกทั่วไป ของวีว่าเป็นของโคมิอะไรอะไรมีหมดนะครับผมสั่งกันเข้ามาเลยนะครับผมสั่งกันเข้ามาเลยนะครับมีทุกรุ่นนะครับที่ตามหานะครับชิโมโน่มีเกือบทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อมีหมดนะครับสั่งกันเข้ามาสำหรับตัวนี้วันนี้ผมขอกราบขอบพระคุณมากนะครับลูกค้าที่อุดหนุนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับอยากได้อะไรก็ทักมานะครับบ๊ายบาย